สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP กับสามัคคี VIP นะคะ ประจำวันที่ 26 ธันวาคม 65 เนาะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ รู้สึกว่าวันนี้ทุกแนวทางของแนวทางลาวทุกชนิด จะเน้น 8 เด้อลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 8 กับ 1 80 81 82 83 85 86 89 มี 88 ด้วยนะ 10 13 15 16 18 19 183 351 835 51 815 นะคะ จับคู่ก็ 51 15 53 35 38 83 81 18 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปสามัคคี VIP ตัวเด่นก็คือ 9 กับ 7 2 กับ 0 90 91 92 93 95 97 70 71 72 75 78 79 972 570 208 178 271 จับคู่ก็ 92 29 97 79 27 72 2002 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางเนอะวันนี้ 5831 ทุกแนวทางจะเน้น 8 เด้อวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ